เต็มเลยว่ะ
ใช่
อันนั้นแมว
เราจะดูตรงไหนดี
ไปเดินดูตั้งแต่ตะกี้
มันมีตรงรอบนอกก็มีนะ อยากไปดูรอบนอกด้วย
ดูให้หมด
เออ
อุ้ยฟุ้งอ่ะ
อุ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก
เต็มเต็มเลยพันกว่าบาท
อืม แล้วมีมีติดโบด้วย อุ้ยน้องดำ น้องดำน้องชาโค น่ารักเนาะ ลองลองไปเดินดูตรงนั้นกัน ตรงที่เป็นตลาดซันเดย์เก่า เออ มันอากาศเย็นไงวันนี้ เฮ้ยนี่ไอตัวอะไรนะ meerkat ใช่ไหม เออเนี่ย ตัว meerkat ที่ที่มันเป็นไอ้นั่นอะอะไรนะ Lion King
อย่างนี้มันเปิดอย่างนี้มันไม่ออก
คงไม่ออกมั้ง เฮ้ย ลิงอะไรไม่รู้อ่ะ
น่ารักอ่ะเพื่อนเอาไงดีอ่ะ
โหเนี่ย
ดูดิแล้วมันไม่ออกมาข้างนอกด้วยนะ
เป็นลิงไอ้นี่
ดูดิแล้วเฮร์รี่กันเล่นกัน
โอ้ เขาเรียกอะไรลิงอะ Bush baby เหรอ โอ้ น่ารัก
เฮ้ยดีเพื่อนดูเขาเอามาใช้ได้
โอ้ ดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้
อุ้ยอุ้มได้
<laughs>
อันนี้แล้วเขาไม่วิ่งหนีหรอคะ
ไม่หนีไปไหนเขากลับเข้าบ้านเองไง
โอ้โหฉลาดมาก โอ้
เราเสร็จแล้วชอบจะไปหยุมหัวเขา
<laughs> เขาไม่อยู่หัวเขา
ถอยหลังสักนิดนึง เดี๋ยวเขาก็โดดไปหาคุณเอง
โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ ไปไหม ไปไหม
มือไว้เลยเดี๋ยวเขาโดดไป
อ่า อยู่ตรงไหนลูก อ่า ต้องแบมือ
น่ารักอ่ะดูดิ
ดูดิ โอ้แต่แต่ราคาแรงอยู่นะ
อุ้ย
โอ้โห
กระโดดมาแล้ว
รา ราคาคืออันนี้เลยใช่ไหมครับ สามหมื่นกว่าเนี่ยใช่ไหม ราคาแรงอยู่แต่น้องเขาน่ารักมาก
เสื้อหลุด
เออ น่ารักเนาะ
ไม่เขาเห็นเขามาถ่าย
ใช่ถ้าลูกร้อยก็หกพันแปดลูกลูกร้อยเนี่ยเวลาโตหน้าเขาอย่างเงี้ยจะออกดูดูดูหน่อยนะครับ
ได้ละ
ดูแต่นิสัยดีน่ารัก ใช่ครับ การผลัดขนไม่เท่ากันคือเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาดื้อเขาดึงขนกันด้วยครับเขาเล่นกันทั้งวันแล้วเขาจะมันเราพาแม่มาให้ดูเลย
โอ้ตอนนี้อยู่ที่ข้างๆ เจ เจ มอ นะครับ วันเสาร์พอดีอากาศดีเลยวันนี้ฝนตกมาโปรยๆนิดหน่อยอากาศไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งก็มีรอบๆจตุจักรนั่นแหละ แต่ว่า ตรงนี้ก็เป็นทางที่ออกมาจาก เจ เจ มอ เลยนะครับก็มี
เวลาโตก็สูง
ให้ชมตั้งแต่ออกมาเลยนะครับโอ้โหนี่
หมื่นนิดๆอันนี้เปิดอยู่หมื่นสองแต่ก็ต่อรองได้
กระรอกตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวยักษ์เลยนะครับ
ได้
โอ้ราคาก็ไม่แรงมากนะกระรอก
ก็ต่อรองได้
ราคาหลักร้อยสีแดงน่ารัก
ต่อรองกันได้ กันได้
อืม
ครับเมื่อเช้ามีพากันมาสี่ตัวแล้วก็ลูกค้ามาคัดไปตัวขายาวก็คัด
โอ้แต่แต่เจ้าอ้วนเลยนะ <laughs> คล้ายๆคล้ายๆ prairie dog เลย
อันนี้พอโตแล้วใหญ่เท่านี้เลยใช่ไหมคะ
โอ
ตอนนี้เนี่ย้ เขาก็จะมีสองสไตล์นะอย่างเงี้ยก็จะเป็นขายาวขนยาวนะพี่น้องกันนี่จะเป็น
ตอนนี้กี่กี่กี่ขวบแล้วคะ
แป๊บนึงแป๊บเก้าเดือนกว่า
ขนสั้นขาสั้น
เก้าเดือน
คอกเดียวกันนะ
โอ้เก้าเดือนกว่าเอง
จะสังเกตได้ว่าถ้าตัวไหนขาสั้นจะโตช้ากว่านะครับ
จับได้นะ
จะจะโตช้ากว่ามันที่
ลองดูได้
โอ
ครับ
้
จับได้ด้วยเหรอ
ถ้าใครที่เพาะมันที่ขาสั้นจะรู้ครับ
เก้าเดือนกว่าเองตัวใหญ่
ใช่
เพื่อนลองจับไหม
ขนาดนี้
ขายาวจะโตเร็ว
เพื่อนลองจับ
เริ่มมา
อ่า
มาลูกมา
เออ
โอ
ลองจับ้สิอุ้ย
ใช่ถ้าอันเนี้ย
ไม่เอา
ถ้าตัวเนี้ยแม่ขายาวแต่พ่อขาสั้น
ขึ้นมานี่มา ขึ้นมาหาแม่
อุ้ยรู้เรื่องด้วยอ่ะ
ใช่
แล้วก็ลงมา
โอ้
ลงมาลงมา
ใช่ไหม
ครับ
โอ้ตัวนี้เหมือนเหมือนเขาฝึกมาแล้วเนอะ
เขาเขารู้เรื่องอ่ะ
ดูแม่เอา
โอ้โห
เอ้ย
ปัญหาด้านพันธุกรรม
เอ้ย
เก่งมากเลย
น่าเพื่อน
อ่า
เขาฝึก
อันนี้เขาเป็นซี อี โอ ตัวจริงของร้าน
อ่า
อ๋อ
ได้
ตัวผู้แน่เลย
มรดกทุกอย่างให้น้องหมดแล้ว
ยาวยาวก็ได้แต่ยาวนะ
อ๋อ
<laughs>
ครับ
โอ้
รับเป็นผู้รับมรดกเรียบร้อย
แข็งแรงโตไวเลี้ยงง่ายครับ
ใช่
นี่ร้านนี้เลยครับ
เก้าเดือนตัวใหญ่ก็น่าจะสุดแค่นี้แล้วเนาะ
กระรอกสวย
น่าจะได้อีกหน่อยหนึ่ง
ได้อีกหน่อย
แต่ว่าหนูจะพยายามเลี้ยงไม่ให้อ้วนมาก
ๆอ๋อ
มันมันสามารถอ้วนได้มากกว่านี้แบบว่าย้อยเลยนะแต่ว่า
แม่
หนูอยากให้มันพอดีแค่เนี้ย
แม่เขาขายาว
สวัสดีเก้ากำลังดีกำลังน่ารัก
พ่อ
แต่กระ
เธอไหม
ขาสั้น
กระรอกร้านเขาสวยนะ
แต่วันนี้ไม่ได้พาพ่อเขามา
เธอแล้ว
เพราะพ่อเขาก็ติดภารกิจ
รู้กลัวความสูงขนาดนั้นแล้วเป็นกระรอกอะฮะ
<laughs>
น่ารักอ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
จริงๆแล้วผมผสมตลอดปีนะแต่ว่า ผมไม่ได้เพาะเยอะ
อ๋อแมว
โอ้
พอแล้ว
<laughs>
ฮัลโหลแมวแมวนี่ไงเพื่อนที่มันวิ่งไล่นก
เออเต่าที่มันวิ่งวิ่งเร็วๆอะเนาะ ที่มันวิ่งเนี่ยนกไล่นกใน TikTok
เฮ้ยแม่เราอยู่กับชิวาวะ
อุ้ยนี่ไง
อ๋ออันนี้จอร์จ
เนี่ยที่พวกพวกนั่งคนเดียวเนี่ย
ใช่อันนี้จอร์จ
แต่ว่าโตมาสีมันสวยมากเลยนะ
สวยสวย
ใช่ไหมเออสีมัน ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรเนี่ยสลาแมนเดอร์เหรอ
เพื่อนดูดิเออ
พวกนี้เขาจะแบบเล่นพวกสีอะ โอ้นอนกันสบายเลยอากาศเย็น อืม นี่นี่ไงไอตัวนี้ไงที่มันจะเป็นสีสีแล้วมันกินแมลงอ่ะ ว้าว
โอ้ยตัวนี้ พวกนี้เขาจะใหญ่ขึ้นไหมคะพี่
อ่าใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ
ไม่ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหม
ใช่ ตัวเต็มที่ประมาณขนาดนี้นะครับ
อ๋อ
ตัวยาว
ประมาณเท่านี้เอง
โอ้ สวย
เนี่ยอันนี้ก็ตัวเล็กๆ
อืม
แต่แบบนี้ถ้าเลี้ยงกลัวจะหาย <laughs> เอาไปเล่นเอาออกมาเล่น
ต้องเก็บใส่กล่อง
เพราะว่าที่บ้านตัวใหญ่
อืม
เพื่อนแล้วมีกบด้วยนะ
ใช่ใช่กบพวกนี้จะสวย
<laughs> นอน
ไม่ได้ดอกบัว
เออ อันนี้ก็จะเป็นกระรอก
เดี๋ยวลองไปดูตลาดปลากัน ตรงนั้นมันจะเป็นตลาดปลา เพราะว่า สมัยก่อนดูบ่อยโอ้นี่
แล้วมีอีกัวน่า
โอ้เต่ายักษ์โอ้เต่าเต่าใหญ่ ไอ้นั่นอีกัวน่า
มีน้องนกด้วยนะนกอะไร
อืม เต่าอันนี้ใช่ไหมที่วิ่งใน TikTok ที่มันวิ่งเร็วๆ <laughs> ตัวใหญ่นะ อืม มีอะไรให้กุ๊กกูไหม
เดี๋ยวของขวัญกูขูดเอาไว้ ฝั่งนู้นเหรอเพื่อนตลาดปลา
นี่เราลองดูตลาดปลากัน
ซอยไหน
คะคะซอยเอาก็ได้
ไม่มีร้านนึงเขาก็มีปลา ไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์ปลาก่อน
โอ้ สวยเนาะ
เออ
ปลาเป็นเป็นอะไรที่เลี้ยงแล้วดูมีภาระน้อย เพราะมันอยู่ในตู้ นี่ปลาแบบตัวเล็กๆหางนกยูง หางนกยูง ตัวสามสิบเนี่ย เออ เราไปดูข้างในกัน นี่พวกออสการ์ เอ้ยไม่ใช่นี่พวกพวกอะไรวะตะเพียน นะตะเพียนมันจะสวยมันเกล็ดมันจะเป็นเงินเงิน ปลาทองโอ้ยนี่น่ารัก
อ้วน
<laughs> โอ้เยอะๆอย่างงี้ก็ดีนะ
อุ้ยน่ารักดีนะ
เออตัวเล็กๆนะ
อันนี้เล็กกว่าไหม
โหนี่เล็กจิ๋วเลย เล็กจิ๋วเลยปลาอะไรอ๋อปลาเข้า ปลาเข้าแคะ
เป้าแต่ว่าพอโตจะตัว
เวลาป้องกันตัวตัวมันจะพอง นี่นี่อันนี้ปอมปะดัว อืม
อุ้ยนี่
พวกลูกไรเป็นเหยื่อ เฮ้ยพวกเนี้ยน่ารัก
น่า
เนี่ยเพื่อนกุ้ง
อ๋อ <laughs> ใช่ เฮ้เลย
<laughs> นี่ไง กุ้งเหลือง อืม <laughs> ใช่ใช่เพราะว่าพวกนี้ต้องให้อาหารเป็นเวลา
อุ้ยที่ช้อนอันใหญ่
อืม ปลาคราฟตัวละหนึ่งร้อย
แต่โนไม่
ไป
อ๋อตอนนี้ไง
เออเดี๋ยวไปเดินเข้าไปดูข้างในกันก็ได้
ได้
เนี่ยพวกเนี้ยสวยนะ นะพวกเนี้ยที่ที่มันจะมีเหมือนมีนีออนอยู่ในตัวเนี่ย
เออน่ารัก เนี่ยมันตก ไม่ใช่เนี่ยอันนี้มันเป็นปลา
ใช่กุ้งเหรอไม่ใช่นี่ปลาเขาอาจจะไม่ได้ลบ
มัน
มันเป็นปลานีออนเอ้ยเออ อันนี้พวกนกแก้ว
พวกกิ่งไม้
ใช่ใช่โอ้แต่ราคา ใช้ได้อยู่นะ สามร้อยกว่าสามสี่ร้อย ใช่ เขาปรับปรุงใหม่แล้วเดี๋ยว เนี่ยลองดูดูเป็นระเบียบแล้วก็สะอาดขึ้นเลยนะครับทางเข้า ทางเข้าจตุจักรที่เป็นโซนสัตว์เลี้ยงอะครับเนี่ย กว้างเลยนะครับ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นแผงหมดเลยนะครับ วันนี้โชคดีมากเลยอากาศแบบ ชิลๆเลยนะครับเหมาะกับการเดินเล่น วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับก็ช่วงเย็นแล้วล่ะครับประมาณสัก สี่โมงกว่าๆจะห้าโมงแล้วครับ ก็ยังมาเดินเล่นกันได้อยู่นะครับถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย ยังมีคนเดินเรื่อยๆนะครับ
นี่ครับเดินไปตามนี้เข้าห้างนี้เนี่ยเดินไปก็
ซึ่งไอ้ตลาดสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีทุกวันนะ มีมีทุกวันนะครับแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย นู่นนะครับตรงนั้นตรงที่เคยไฟไหม้นะครับทุบไปแล้วครับ โอ้โล่งเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ จัดพื้นที่ใหม่ ตรงนี้สมัยก่อนเรียก ตลาดซันเดย์ครับ เป็นตลาด ขายปลาแล้วก็ขายสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับที่อยู่ รอบนอกของจตุจักรนะครับ แต่ว่าก็สามารถเดินเชื่อมกันได้ เนี่ยฮะตรงเนี้ยที่เคยไฟไหม้แต่ก่อน เขาทุบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ตามซอยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงต่างๆโอ้มีตัวอะไรนอนด้วย <laughs> ที่เห็นแวบๆโอ้ร้านนี้
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะขายไหม
โอ้ลิง เนี่ยเพื่อน
ใช่จะเห็นไอ้ตัวนี้แหละ
เกาตูดตะกี้
เฮ้ยสองอ่ะ
<laughs> น่ารัก อืมเออ นั่งเกาอยู่ <laughs> โอ้มีอุ้ยมีจิงโจ้ด้วย
แล้วอันนู้นนอนอย่างนั้นหรอ
สบายเลยนอน
เขามีป้ายอยู่
เออฝนตกนิดหน่อย อันนี้ขายอะไรขายไก่ไอ้นี่ไงไก่ที่
อ๋อใช่ใช่
หัวฟูๆอ่ะ
ที่คาเฟ่อะ
เออ <laughs> ไอ้นั่นชูก้า
ได้ครับแต่ลูกค้าต้องมีกรงคือปล่อย
อ๋อไอ้ตัวเล็ก
น้อยอ่ะเสียงมันจะเห่า
อันนี้ดูหน้าตาดูรอนะรออยู่
แล้วก็แฟรี่ด็อก
เออไม่ไม่ดังนะแต่ว่า
จิงโจ้แคระ
มันแพ้ ไม่กัดแต่ว่าเวลาเลี้ยงอ่ะพอเราจับเราจะรู้ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีเขาปล่อย
อันนี้ดังเรา
อันนี้เป็ด
คอนโดเหรอก็
เนี่ยเมียแคทมันจะแบบ มีมือจับมีอะไรดูฉลาดนะ
อันนี้นกสวย
อืม โอ้แล้วจัดกรงสวยด้วยนะ เนอะ โอ้จัดกรงสวยด้วย ดูดิสวยมากเลย จัดเหมือนตู้ปลาเลย
เนี่ย
อืม
แต่ตรงเหมือนตุ๊กตาเลยน่ารักเนาะ
ใช่แล้วก็มีตัววัด วัดอะไร
อืม เนี่ย
เออเป็นตัวใสๆ เนี่ยปลานีโม่ เดี๋ยวเดินทะลุไปตรงโซนจตุจักรนะครับแต่ก่อนจตุจักรเนี่ยจะเป็น เอ่อ โซน จตุจักรพลาซ่า โซนนั้นก็ขายสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับ โอ้ยปลากัด โอ้สวยเลย
นี่ไง ใช่ปะ
ส่วนนี้จะเป็นโซนจตุจักรพลาซ่านะครับ ซึ่งโซนจตุจักรพลาซ่าเนี่ยก็เป็นที่ขายแบบสัตว์เลี้ยงแบบ มานานแล้วนะครับ โซนเนี้ย จากหลังจากที่จตุจักรด้านในนะครับ แบบค่อยๆแยกออกมาก็จะมาขายกันโซนเนี้ยเยอะนะครับ
อันนี้สวยนะใส่ไฟ
อืม จัดแบบทะเลทรายนะ
เออ
อันนี้ก็ โอ้โหตัวนั้นทำซ่อนทำเหมือนหินเลยอะ เนอะ
เออ
คือคือเขาต้องตกแต่งให้ให้แบบ ตัวแบบ ทางตัวนะ มันถึงจะสวย
เพื่อนดูอันนี้หน่อย
อันนี้พวกชินชิล่า
น่าหรอ
เป็น
ไอ้
อะไรเขาเรียกอะไรหนูภูเขาไฟ
ไอ้อยู่ในนั้นอยู่ในอะไรอะไรนะ
แอสปี นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับ ที่นี่เขาก็จะมีขายอุปกรณ์ส่งด้วยนะ โอ้โหแมว อุ้ยตัวนั้นน่ารัก ตัวนู้นอ่ะ
สีขาวเหรอ
เออดูดิที่ที่ขอบตาดำๆอ่ะ
อ๋อฮะ
อุ้ยตัวนั้นก็น่ารัก ตัวที่มีหูดำอยู่ข้างนึง แต่เขาเลี้ยงดีนะเราเป็นแบบระบบปิด นู่น หนูไหม เนี่ยสีบานาน่า เนาะ มันมันพวกนี้เขาเล่นที่สีเนาะ เล่นที่สีเล่นที่ลายราคามันจะแรง โอ้
อันนี้เธอชอบเลี้ยงแบบสวย
โหสวยมากเลยตัวนี้
ดูดิตัวเล็กๆอ่ะอุ้ยเพื่อนอันนี้ดีอันนี้
เออตัวนี้ดีนะตัวนี้ดูเลี้ยงง่าย ลงไปแช่ในน้ำแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยด้วยนะ พวกนี้กำลังแบบเปลี่ยนสีมั้งพวกเนี้ยเนาะ
อืม
มีสัตว์มากกว่า สี่ร้อย ตัว โอ้ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่
เฮ้ยนี่ไงแก
ไก่เนี่ย
คืออะไรอ่ะ อันนี้คือหัวในตูด
หัวฟูมาก นี่พวกหนูแฮมสเตอร์ เนี่ยตัวตัวนี้มีหางตลกดีอ่ะ เนอะ ดูดิหางดูตลกอ่ะ
หางกลมๆนะหางแบบอย่างนั้นนะ
เออแล้วดูหูแบบใหญ่ๆ พวกแฮมสเตอร์ โอ้ร้านนี้ขยายมาฝั่งนี้เพิ่มละ แต่ก่อนที่เราดูนะฝั่งโน้นเนาะ กระต่ายยักษ์ กระต่ายยักษ์ เออ โอ้ที่เขาเคยดูในอะไรนะ ในวิดีโอหรืออะไรสักอย่างเนอะ ที่เคยเอาให้เพื่อนดูกระต่ายยักษ์ที่มันชอบเอามาอุ้มอ่ะฝรั่งมันชอบเอามาอุ้มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ โอ้
โอ้ ตูดตูด
นี่คือแบบขนปุยมาก นะ ขนปุยจัดเลย ตัวนี้โคตรรวยเลย
กำลังคุ้ม
ตัวนี้โคตรรวยเลยดูทองใส่ทองเส้นเบอร์เริ่มเลย นะรวยไหม
แล้วไปเล่นกับเพื่อน
ดูดิน่ารักอ่ะเหมือนไอไอไอเด๋อนะ
ใช่
เนี่ย เพื่อนตัวตัวนี้ดูนอนน้อย
นอน
ดูนอนน้อย
แล้วสงสัยอะไรก็ไม่รู้ เพื่อนอันนี้
โอ้โหตัวนี้ตัว secret
เออ
เนี่ยที่มันใน TikTok ตัว secret มันจะเป็นด่างๆเงี้ยนะ
โน่นโน่นแล้วก็ตัวนั้นโน่นตัวสีเขียวตัวนั้น
โอ้ใช่ใช่ใช่ไอ้พวกนี้จะจำทางกลับบ้านไม่ค่อยได้ เนี่ยตัว secret เลยถ้าเพื่อนได้ไป อันนี้ก็เดินออกมาจากโซนสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับเพราะว่าโซนสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีหลายจุดนะมีให้แวะชมเยอะมากนะครับโซนโซนตะกี้นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับ